สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกีพีรีพีคาที่เช่นเคย วันนี้มาใน topic content ที่ว่า คนที่ห่างไปเงียบไปหรือคนที่คุณนึกถึงเขาตามส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหมนะคะนะมาดูกันโอเคนะเลือกจากสองสัญลักษณ์ เส้นนี้นะคะสร้อยเส้นนี้แล้วก็สัญลักษณ์สร้อยเส้นนี้นะคะเลือกจาก สัญลักษณ์ที่ใช่ที่ชอบก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ กับ topic content ที่ว่า คนที่คุณนึกถึงเนี่ยจะยังอยู่หรือหายไปแล้วก็แล้วแต่นะคะ เขา ยังตามส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหมนะ เลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์นี้ กับ topic content ที่ว่า คนที่คุณนึกถึงเนาะเขายังตามส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหมโอเค ไปดูที่พลังงานตัวเลขก่อนนะคะสถานการณ์คุณและเขาก่อน ขอดูสถานการณ์ผู้ที่เขาเลือกเข้ามาเลือกสร้อยเส้นแรกหน่อยค่ะ ว่าเป็นแบบไหนอย่างไรขอดูสถานการณ์หน่อย เลข8นะ ตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสเรื่องของการทำมาหากินเรื่องเงินนะ เรื่องของสิ่งที่มันจะทำให้ ความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณเกิดขึ้นมากกว่า แต่ให้เรื่องของความสัมพันธ์เนาะคุณก็ใจมากพอ แต่เป็นในลักษณะที่ว่า เขาให้มาเท่าไหร่คุณให้ไปเท่านั้น เขารักคุณคุณก็จะรักเขาเนาะ8 6 3 ชั่วโมงนี้ความสัมพันธ์คุณอุ้ยมี2ด้วยนะคะ มีการห่างกันเกิดขึ้น แต่ว่าอาจารย์มองว่ายังไม่ได้เลิกลาจากกันไปนะบางคู่บางเคสอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแค่เพื่อน แต่ความรู้สึกภายในใจก็ผูกพันกันมาก เกินคำว่าเพื่อน หรือในย่าหนึ่งในบางคู่บางเคสก็อยู่ในลักษณะที่ถอย พลังงานการแสดงออก ต่อกันลดน้อยถอยลง แต่ความรู้สึกก็ยังไม่ได้ลดลง ก็ยังมีความรู้สึกของการเป็นคู่ การมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเนาะ8 6 3 14 17 19 ชั่วโมงนี้สำหรับคนที่มาดูคลิปอาจารย์ อาจารย์มองว่าคุณน่าจะมุ่งมั่นเกี่ยวกับเรื่องการทำงาน การเจริญเติบโตนะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณ work หรือสิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ คุณเป็นคนที่อาจารย์มองว่าคุณเป็นตัวคุณเองนะ เป็นคนที่ถอยออกมา แล้วถามว่าคุณรู้สึกแย่ไหม ไม่ได้แย่ ยังรักอยู่แต่แล้วก็ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรที่จะมุ่งมาจากเขาด้วย คุณเป็นคนที่ใจมากๆใจนักเลงนะคะให้เท่าไหร่คุณให้เท่านั้นเขารักคุณเท่าไหร่คุณก็จะรักเขาเท่านั้นเช่นกันแต่ชั่วโมงนี้คุณถอยออกมาเหมือนว่าคุณไปโฟกัสเรื่องอื่น เรื่องที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นบางคนเนี่ยจะไปทำงานเกี่ยวพวกด้านสื่อยูทูบเบอร์นะ เกี่ยวกับเรื่องความเจิดจรัสนะตอนนี้พลังงานในตัวคุณอาจารย์มองว่ามีความ positive พอสมควร positive พอสมควรจะติดอย่างเดียวก็คือเรื่องของความคิดของคุณนะความคิดของคุณบางทีคุณยึดมั่นถือมั่นความเป็นตัวตนของคุณมากจนเกินไปมันอาจจะทำให้คุณเครียดได้นะคะเพราะฉะนั้นสถานการณ์ความสัมพันธ์คุณก็คือยังคบหาดูใจกันหรือยังเห็นกันอยู่แต่ถอยสถานะบางคนก็เป็นแค่เกินหรือเขาว่าเพื่อนแต่ยังไม่ได้ใช่แฟนหรือบางคนถ้าเป็นคู่รักกันไปแล้วก็คือถอยออกมาแล้วเหมือนคุณก็อยู่ไปทำอะไรในลักษณะที่ตัวคุณก็ทำสิ่งที่คุณชอบนะ ในเรื่องความสัมพันธ์ก็ยังรักอยู่แต่ถอยออกมาคุณไม่ได้ไปดราม่าไป toxic ตรงนั้นแล้วนะคะเขาหรือคุณเนี่ยจะเกิดใน วันศุกร์วันอังคารวันจันทร์ได้ อ่ะ เราก็มาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงนะ คนที่คุณนึกถึงนะคะเขา ตาม ส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหมนะ อ่ะมาดูกัน นะคะ ประชาสัมพันธ์คอร์สเรียนอ่านไพ่แล้วก็คอร์สศาสตร์ตัวเลขนะคะใครลงไปปีนี้ไม่ทันนะวันที่19ถึง23นี้ไม่ทันสามารถดูตารางเรียนซึ่งจะประมาณวันที่7ที่8มกรา ได้นะคะสนใจลงเรียนอ่านไพ่นะอาจารย์จะเน้น keyword แล้วก็ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบให้คุณแบบคุณไม่ต้องจำอะไรเยอะอะเอาจำที่จำเป็นแล้วคุณก็เอาไปใช้งานได้เลยในลักษณะนี้เปิดอยู่ประมาณทั้งหมด4คอร์สนะคะ Advanced ศาสตร์ตัวเลขนะศาสตร์ตัวเลขก็จะเป็นอ่านไพ่ในลักษณะตัวเลขแบบนี้บอกได้เยอะนะคะ ตัวเลขไปทำอะไรได้บ้างวางเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคล แก้ไขทะเบียนรถแก้ไขเลขที่บ้านแล้วก็วางในคอร์สอาจารย์จะสอนภาพวอลเปเปอร์แล้วตัวเลขไปกำกับ เพื่อดึงดูดพลังงานที่คุณชอบหรือที่คุณต้องการถ้าต้องการเรียกเงินต้องเอาตัวเลขไหนวางต้องการเรียกความรักต้องเอาเลขไหนวางในหน้าไพ่ของวอลเปเปอร์จะเป็นไพ่ทาโร่เมื่อหน้าไพ่มันจะเป็นพลังงานแบบรวมๆนะคะมันจะไม่ได้เด่นอะไรมากจะเป็นรวมๆแต่ถ้าเกิดเอาตัวเลขไปวาง มันจะดึงพลังงานตรงนั้นที่เด่นออกมาอาจารย์บอกเลยอาจารย์วางให้แฟน เนาะเมื่อวันก่อนในเรื่องของจะทำเรื่องการเงิน ลงทุนไปได้กำไรมาเท่าตัวกว่านะคะลงทุนไปได้กำไรมาเท่าตัวกว่าจากการวางภาพวอลเปเปอร์ ให้เขาใช้เขาก็ใช้นะคะวางตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคลเขาใช้เช่นกัน นะคะตรงนี้ สามารถมูได้มูจนรวยก็ได้นะเอาจริงๆนะแต่ว่ามูจนรวยได้มันมาจากตรงไหนมันมาจากการตื่นรู้จากตัวคุณเองด้วย การสายมูมันเป็นเรื่องที่สนับสนุนขึ้นได้นะคะ เรื่องพลังงานสนับสนุนขึ้นได้ แต่ว่าคุณจะเติบโตทั้งแบบ ปังปุริเย่มากนะมันต้องไปลึกซึ้งภายใต้จิตวิญญาณนะ พลังงานจิตใต้สำนึกของคุณอีกทีนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยว ในปีหน้าอาจารย์อาจจะเปิดคอร์สในลักษณะแบบนี้ที่จะเอาเรื่องของไพ่แล้วก็ตัวเลข มามูตัวคุณให้ดึงจิตวิญญาณภายในของคุณเพื่อแบบความปังปุริเย่แต่ขอรวบรวมก่อนนะ อาจารย์ทดลองด้วยตัวเองแล้วก็ตอนนี้ถือว่าดีเลยนะ ถือว่าดีเลย <laughs> ทดลองแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งสำคัญนะไปฝึก สมาธิก่อน ถ้าคุณอยากจะได้ความปังปุริเย่ไปฝึกสมาธิก่อนนะอ่ะมาดูกันค่ะ ว่าเขาคนนั้นคนที่คุณนึกถึงเนี่ย เขาตามส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหม ในช่วงระยะเวลานี้นะ ว้าวหนึ่งถ้วย Ace of Cups King of Wands คุณไม่ให้ความสำคัญเขาเท่าไหร่เลยเนาะอาจารย์มองเห็นหน้าไพ่ตรงนี้เนาะก็คนนึงแหละ แต่ไม่ได้ส่งอิทธิพลให้แบบตัวคุณเองรู้สึกแบบว้าวุ่นใจหรือร้อนรุ่มในใจเลยเนาะ Judgment ส่องอยู่ค่ะ ตามติดชีวิตคุณอยู่เสมอนะ The Fool ขอดูหน่อย หนึ่งถ้วย King of Cups เขายังส่องคุณอยู่เสมอนะคะ อาจารย์มองว่าแบบนี้เลย ในมุมของเขาเนาะก่อนหน้านี้ เขายังตัดคุณไม่ขาดว่ะ Devil บอกเลย อยากกลับมาเสมอ อยากกลับมาเหลือเกินนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์คุณตอนนี้ก็คือเหมือนห่างๆกันออก ห่างๆกันออกไป หลายๆคนคืออยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบว่าเขาก็มีอีโก้ใส่คุณ เขาก็มีอีโก้ใส่คุณวางฟอร์มกับคุณอยู่ คุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยากมีอีโก้ก็มีไป ฉันก็อยู่ของฉัน ฉันทำงานของฉัน ในมุมของเขาในความมีอีโก้ของเขาใช่ว่าเขามั่นใจ เห็นสองดาบไหม ไม่ได้มั่นใจค่ะ จากหน้าไพ่จะรู้สึกได้ว่าก่อนหน้านี้คุณน่าจะทำงานในความสัมพันธ์โดยให้ priority ให้ความสำคัญกับเขาพอสมควร ตรงนี้เขาก็เลยยังยึดถือในตรงนี้ที่คุณเคยทำให้เขาว่าเขายังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณอยู่ ตอนนี้เขาส่องคุณนะส่องคุณเพราะอะไร อยากดูอยากเช็คดูว่า คุณยังมีใจเขาไหม หรือคุณพร้อมที่จะกลับไปในความสัมพันธ์เขาหรือยัง แต่การที่คุณไม่ได้แสดงออกอะไรเลยนะ ต้องบอกเลยว่าเขาก็ไม่มั่นใจนะ ว่าจริงๆแล้วคุณยัง ให้ความสำคัญเขามากเหมือนเท่าเดิม แต่อย่างว่านะ คนเราก็มักจะเข้าข้างตัวเองนะ มองโลกในแง่ดีนะ Judgment the Devil ยังอยากกลับมา แต่เขาจะไม่ทำอะไรจนกว่าคุณจะ take action หรือกระทำต่อ กลับไปที่เขานะภายใต้ที่คุณแสดงออกในการที่ว่าไม่ได้แคร์ไม่ได้สนเอาเวลาที่มีคุณก็สร้างพลังงานที่ดีให้กับตัวคุณเองอยู่นะ แต่อาจารย์เน้นเรื่องของการที่คุณไปพัฒนาตัวเองทั้งเรื่องของการเงินนะความมั่งคั่งซะเยอะซะมากกว่า แล้วคุณก็ทำไปในทิศทางที่ได้ดีด้วยนะ ได้ดีกำลังได้ดีเลยนะ มันทำให้เขารู้สึกว่า ที่คุณไปตรงนี้คือคุณไม่แคร์เขาแล้วไม่ได้สนใจเขาเลยเนี่ย ลดทอนความรู้สึกที่เขามี เขาความรู้สึกที่เขาคิดว่าคุณยังแคร์เขาหรือความมั่นอกมั่นใจ ที่ว่าเขายังมีอิทธิพลเหนือกว่าคุณน่ะ มันก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นนะ ใน feel ขนาดนั้น คุณทำให้เขารู้สึกถึงความมั่นใจที่เขาคิดว่าเขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณมากในเมื่อก่อนเนี่ยตอนเนี้ย เหมือนอยู่ในลักษณะ 50-50 เลยไม่มั่นใจขนาดนั้นมันมาจากการที่คุณไม่ได้ใส่ใจเขาหรือสนใจเขาเท่าที่ควรเพราะคุณจากที่เขาส่องคุณดูคุณอยู่นะเหมือนคุณเอาเวลาแบบไปพัฒนาตัวเองหาเงินหาทองสร้างความมั่นคงแล้วเติบโตทางด้านอื่นๆแล้วตรงนั้นมันทำให้คุณดีขึ้นด้วยมันทำให้เขารู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ได้คิดถึงเขาหรือให้ความสัมพันธ์กับเขาเทียบเท่ามาก กับเมื่อก่อนแล้วนะไม่มั่นใจคุณไม่ทำให้เขารู้สึกขาดความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งเลยแต่แน่นอนหน้าไพ่นี้อยากกลับมานะยังตามสืบตามส่องไม่เคยเว้นระยะห่างเร็วๆนี้ก็ยังส่องคุณอยู่นะคะดูว่ามันจะมีโอกาสได้กลับมาในความสัมพันธ์แล้วหรือยังนะคะโอเคก็จบให้เขาเลยคุณ อาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศี มังกร ได้นะคะก็เป็นดวงแบบโดยรวมอย่าซีเรียสผลการทำนายขำๆก็พอเนาะสนใจดูดวงส่วนตัวลงคอร์สเรียน add LINE Official สอบถามรายละเอียดกับแอดมินหรือพิมพ์ 19 อีกครั้งเพื่อจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ก็ได้นะคะก็คอร์สเรียนก็มันยังไม่ได้เปิดบ่อยเนาะไม่ได้เปิดบ่อยมากหรอกแต่ว่าเปิดให้คราวนี้คือลูกศิษย์ที่เรียนของ upskill ร้อยเรียงอ่านไพ่แล้วอยากเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขแบบอาจารย์ทำไมแบบไม่ได้บอกอะไรอาจารย์รู้ได้ยังไงแล้วก็อาจารย์ก็วางตัวเลขให้เขาเขาก็ได้รับทรัพย์มาหลายบาท พอสมควรเลยนะคะรับทรัพย์มาหลายบาทก็เลยสนใจลงคอร์สที4คอร์สเลย <laughs> ก็ถ้าคนเราไม่ได้รู้ว่า ไม่มีผลของมันนะเขาคงไม่ลงเรียน ให้ครบ คอร์สอย่างนี้หรอกเนาะโอเคก็แจ้งไว้นะทีนี้วาสนาร่วมกันนะก็ได้ไปต่อด้วยกันแค่นั้นเองนะคะก็การลงทุนที่ดีคือการลงทุนกับตัวเราเองการที่คุณลงคอร์สไปเนี่ยการพัฒนาตัวเองจากคอร์สพวกนี้ คุณจะได้รับ มากเป็นร้อยเท่าพันเท่าจากสิ่งตรงนี้เลยอันนี้อาจารย์ confirm ไม่ได้ว่าบอกคอร์สอาจารย์ดีนะทุกคอร์สเลยอะไรที่มันเป็นพัฒนาตัวเองให้คุณดีขึ้นน่ะ คุณไปลงเหอะ แล้วสิ่งที่ได้มี reaction หรือกลับมาคุณจะได้เยอะกว่านั้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าซึ่งอาจารย์ก็ทดลองกับตัวเองแล้วแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆการเติบโตเรียนรู้พัฒนาตัวเองจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นเรื่อยๆค่ะโอเคก็แจ้งไว้นะที่นี้ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ subscribe ขอบคุณจากการเดินทางขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกสัญลักษณ์นี้กับ Topic Content ที่ว่า คนที่เงียบไปหรือคนที่คุณนึกถึงนี่แหละ นะเขายังตามส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหมนะคะ อันนี้ก็จะมาคอนเทนต์จากลูกดวงนะชอบให้อาจารย์เปิดให้นะคะ เอามาดูกันด้วยว่าสถานการณ์คุณและเขาด้วยตัวเลขกันนะ4เนาะ6ตอนนี้คุณน่าจะวนลูปกับความรู้สึกของคุณเองนะคะ เหมือนคุณก็ยัง move กับความรู้สึกภายใต้ข้างในของคุณยังไปไม่ได้ แล้วมันมีความทุกข์ด้วยนะ สุขปนทุกข์ทุกข์ปนสุขนะคะ แต่อาจารย์มองว่าคุณน่าจะวนวนวนกับเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวเองเนาะ ความคิดแล้วมาที่ความรู้สึกแล้วก็วนอยู่แบบนี้เนาะ6 9 7 4 6 9 7 โอเคนะ มีการห่างกันเกิดขึ้น หน้าไพ่นี้เห็นชัดเลยว่ามีการห่างกันเกิดขึ้น คุณไม่ยอมแพ้ที่จะติดต่อหรือสื่อสารหาเขาในลักษณะนี้นะคะ แต่คุณก็ยังไม่เคยลบเลือนความรู้สึกที่มีต่อเขา แล้วเขาก็ เหมือนเขาก็ยังมามีอิทธิพลต่อความรู้สึกภายใน มันมีทั้งแบบทั้งสุขทั้งทุกข์อะแต่สิ่งอาจารย์รู้สึกคือมันทุกข์มันมากกว่านะ ทุกข์มันมากกว่าสุขนะคะ เขาสอนให้คุณได้เรียนรู้จากประสบการณ์ แล้วทุกข์ที่เขาทำให้กับคุณเนี่ย ที่คุณมองว่ามันเป็นทุกข์อะทำให้คุณเจริญเติบโตทางด้าน สติปัญญานะ อาจารย์บอกเลยว่าสติปัญญาเนาะ แล้วสติปัญญาของคุณนำพามาซึ่งทรัพย์และความรักตัวเอง ตัวเลขดี ตัวเลขดีนะ แต่ว่าคุณยังเคลียร์พลังงานเรื่องความรู้สึกของคุณออก ยังออกไม่หมดนะ ยังออกไม่หมด คุณยังวนลูป ยังมีทั้งบางครั้งนะ หน้าไพ่นี้ก็คือคุณยังแบบฟีลคุณยังเป็นในลักษณะที่เป็นอะไรอะ ทั้งรักทั้งเกลียดอะ ทั้งรักทั้งเกลียด แล้วรู้สึกเจ็บใจกับการที่เขาทำให้คุณเจ็บ อยู่แบบนี้เนาะ เคลียร์พลังงานนี้ออกแล้วจะดีต่อตัวคุณนะคะ คุณจะได้ไม่เครียดนะคะ คุณได้รับจากตรงนี้มาเยอะมากนะ ถึงเขาจะทำไม่ดีกับคุณในความสัมพันธ์อาจารย์บอกแบบนี้นะ แต่คุณได้รับตรงนี้มาเยอะมาก โดยเฉพาะความเจริญเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของคุณ คุณจะโตจากเรื่อง ทุกคนจะโต จิตทางจิตวิญญาณเนี่ยมาจากความทุกข์นะไม่ใช่ความสุขนะ เราจะต้องแบบเจอเรื่องที่มันเลวร้ายแล้วเราจะแก้ไขตรงนั้นยังไง เคลียร์พลังงานตรงนั้นยังไง ด้วยตัวคุณเองนั่นแหละตรงนั้นคือมันมีคุณค่ามากๆ ซึ่งเขามาทำให้คุณเติบโตทางด้านนี้ ถามว่าคุณจะตามไปง้อเขาไหมไม่ หน้าไพ่นี่คุณไม่แล้ว คุณมีความเป็นตัวตนของตัวเองมาก แต่ว่าสิ่งที่คุณคาราคาซังอยู่ก็คือในเรื่องของความรู้สึกนะ มันมีทั้งรักทั้งเกลียดเคลียร์แบบเขาเรียกว่า negative ออกนะคะเหลือไว้แต่เป็น positive ถ้ารู้ว่ามัน negative ก็รู้ว่ามันเกิดขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็ดับนะ มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นเรื่องปกติ เนี่ย ตรงเนี้ยคุณดูไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งคุณจะไม่ได้ยึดอะไร แล้วมันจะไม่มีทั้งทุกข์แล้วก็สุขอยู่ในนั้น มันจะมีแต่ความที่ว่า อุเบกขาหรือว่างเปล่าเนาะแต่ว่าคุณกำลังทำพลังงานได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นหน้าไพ่ตัวนี้ตัวเลขตัวนี้นะอาจารย์บอกเลยว่าสถานการณ์คุณคือแบบ คุณอยู่ของคุณแล้วล่ะ แต่คุณยังนึกถึงคิดถึงเขาอยู่นะ ในบางครั้งก็มีความทรงจำเรื่องเดิมๆเรื่องเก่าๆขึ้นมาแต่สิ่งที่เขาทำกับคุณมันน่าจะทุกข์มากกว่าสุขนะแต่ทำให้คุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณหรือเติบโตทางด้านสติปัญญาคุณมากยิ่งขึ้นถือว่าดีแล้วตอนนี้คุณไม่ทำอะไร คุณไม่ทำอะไรจริงๆนอกจากว่าเขาจะมาเข้ามาหาคุณเอง นะคะนี่คือสรุปง่ายๆว่าสถานการณ์แยกห่างกันแล้วคุณไม่ทำอะไร คุณไม่ทำอะไรแล้วเขาจะเข้ามาก็เข้ามาแล้วเขาไปทำเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ มากๆด้วยนะ เขาเป็นคุณอาจจะเกิดในวันพุธวันศุกร์วันเสาร์ได้ มาดูกันนะคะ ประชาสัมพันธ์คอร์สนะคะใครลงเรียนไม่ทันปลายปีนี้ก็ เดือนมกรามีนะเปิดตัวเลขนะคะตัวเลขที่อ่านตัวเลขแบบนี้นะคะศาสตร์ตัวเลข Advanced เรียนอ่านไพ่ Advanced แล้วก็มีคอร์สพื้นฐานแล้วก็ Up Skill ร้อยเรียงอ่านไพ่แบบมีมิติเนาะลงประชาสัมพันธ์ลง2คอร์สขึ้นไปลด 10% และแถมเช็คพลังงานความเป็นนักพยากรณ์นะเช็คพลังงาน Spiritual Awakening ของคุณการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของคุณให้ด้วยนะสำหรับคอร์ส Advanced แล้วก็คอร์สพื้นฐานนะคะส่วนคอร์สศาสตร์ตัวเลขเรียนไปทำไมเรียนเหมือนอ่านอย่างนี้แหละค่ะร้อยเรียงตัวเลขพลังงานตัวเลขก็เหมือนพลังงานเน็ตอินเทอร์เน็ตเนาะเหมือนพลังงานไฟฟ้าที่คุณจับต้องมันไม่ได้แต่คุณก็รู้ว่ามันส่งอิทธิพลและมีพลังงานที่อยู่จริงหลายคนเปลี่ยนตัวเลขนะคะแล้วก็ชีวิตก็หลายๆอย่างดีขึ้นรีวิวมีเยอะค่ะสำหรับอาจารย์อาจารย์ไม่โชว์แค่นั้นเองเนาะ การเปลี่ยนตัวเลขแก้ไขพลังงานตัวเลขไม่ว่าทะเบียนรถนะเลขที่บ้านของคุณส่งอิทธิพลต่อคุณหมดเนาะในลักษณะนี้ สายมูบอกเลยว่าสายมูอาจารย์เมื่อวันก่อนอาจารย์ทำวอลเปเปอร์ให้แฟนอาจารย์ไปในลักษณะที่เขาเอาไปทำเกี่ยวกับเรื่องการลงทุน เขาก็ได้การลงทุนต้นทุนไปเท่านี้แต่เขาได้กำไรมาเกินเท่ากว่า นะคะก็ได้เงินกลับมาเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะแต่แฟนอาจารย์จะชอบเสมอเวลาแบบว่าเอาวอลเปเปอร์ไหมเวลาจะลงทุนอะไรเงี้ยเขาก็จะเอานะมันจะดึงทรัพย์ดึงเงินวอลเปเปอร์ดึงได้หลายอย่างนะคะวอลเปเปอร์กำกับด้วยตัวเลขจะเป็น ความรักการงานการเงินได้หมดสติปัญญาของคุณได้หมดนะคะมันจะเกิดพลังงานเกิดขึ้นมาแต่ว่าภาพวอลเปเปอร์พลังงานจะส่งผลในช่วงระยะ15วันถึง30วัน1เดือนเท่านั้นนะ15ถึง30บางคนซื้ออาจารย์ไปนะประมาณ700บาทแต่เขาก็คุ้มกับสิ่งที่เขาได้ reaction หรือ feedback กลับมา เป็นเทรดเดอร์บางคนก็เนี่ยเทรดเดอร์เต็มตัวด้วยนะทำเกี่ยวกับเรื่องเทรดเดอร์เนี่ยก็ให้อาจารย์วางวอลเปเปอร์ให้เสมอ นะคะมันก็จะได้รับทรัพย์รับอะไรเข้ามา ในลักษณะนี้อาจารย์ก็ทำค่ะอาจารย์ให้จะทำให้ตัวเองเหมือนกันเนาะโอเคการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณของคุณนะคะจริงๆหน้าไพ่เมื่อกี้ตัวเลขเมื่อกี้อาจารย์เห็นการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณเดี๋ยวในปีหน้าต้องบอกปีหน้าแต่อาจารย์ขอแบบ complete ตัวเองก่อนตอนนี้กำลังทดสอบทดลองนะ complete ในเรื่องลักษณะที่ว่า จิตวิญญาณแล้วมันต้องลงลึกไปถึงรากอะไร ตัวเลขตัวไหนที่จะดึงพลังงานตรงนี้เกิดขึ้นมา ให้ประสบความสำเร็จ ซึ่งอาจารย์ทดลองแล้ว reaction feedback กลับมาดีมากบอกเลย ดีมากนะคะ ใจเราเย็น ใจเราสงบ แล้วก็ดึงดูดสิ่งที่เราอยากได้ได้ และได้ไวด้วยนะคะ ไว้เป็นปีหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องคอร์สตัวนี้นะมาดูเรื่องนี้ก่อนนะคะ คนที่คุณนึกถึงคิดถึงเนี่ยที่เงียบไปห่างไป คุณไม่ทำอะไรแล้ว เขาตามส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหม ในเร็วๆนี้แหละค่ะ 2-3 วันนี้ก็ได้ 4-5 วันนี้ก็ได้อ่ะมา ยังตามติด ตามส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหม King of Wands ทำเป็นกิจวัตรเลยอะเธอ <laughs> Eight of Swords หนึ่งถ้วยไพ่คล้ายๆนะไพ่เมื่อกี้เลย The Hierophant King of Wands Eight of Swords เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย เขากำลังดูคุณว่าคุณจะตัดสินใจที่จบจริงหรือเปล่านะเขาตามติดตามส่องคุณอยู่นะ จากการที่คุณแสดงออกคุณนิ่งจริงๆนะคุณนิ่งมากบางคู่บางเคสมีการบล็อกนะไม่บล็อกสื่อโซเชียลก็บล็อกท่าทางการแสดงออก เพราะฉะนั้นถ้าไม่อย่างก็บล็อกไลน์นะไม่บล็อกไลน์ก็จะไปส่องในเรื่องที่เขาส่องได้ส่องคุณค่ะเขาส่องคุณอยู่แล้วเนี่ยส่องแน่นอนใน King of Wands แล้วก็ Eight of Swords ส่องเพื่ออะไรส่องเพื่อเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์คุณอีกนะคะ The Hierophant ส่องไปด้วยทำใจไปด้วยนะ ว่าประมาณว่าเฮ้ย ตอนนี้สถานการณ์การนิ่งคล้ายๆสงครามเย็นระหว่างคุณมันขึ้นห้าไม้ตรงนี้ด้วย เหมือนว่าเขาจะไม่ติดต่อสื่อสารหาคุณ แต่ก็อยากกลับมานะ แต่ไม่ติดต่อสื่อสาร เพราะตอนนี้เขามองว่าเขารับไม่ได้กับการที่คุณลดทอนความรู้สึก แบบให้ความสำคัญของเขา ให้ความที่คุณเคยให้ความสำคัญกับเขา เมื่อก่อนคุณน่าจะให้ priority ให้ความสำคัญกับเขามากๆนะ มันไม่ได้แบบ ไม่เหมือนไม่เห็นหัวเอาตอนนี้เหมือนไม่เห็นหัว ไม่สนด้วยซ้ำอ่ะ feel คุณประมาณนั้นอ่ะ คุณไปเติบโตด้านอื่นอยู่เนาะ เหมือนแบบไม่สนอ่ะเขารับไม่ได้อ่ะ ตอนเนี้ยที่สิ่งที่คุณทำกับเขาอะเมื่อก่อนเขาน่าจะเป็น The Emperor หรือเป็นในระดับแบบ คนที่สำคัญในชีวิตคุณมากๆนะ เวลาเขาทักมาคุณตอบปั๊บเวลาเขาชวนคุณออกเดทคุณไปปั๊บเลย ทั้งที่คุณก็ติดงาน แต่คุณก็มีเวลาให้เขาเสมอ standby เพื่อเขาเสมอซึ่งตอนนี้ไม่ใช่ คุณไม่แคร์เขาขนาดนั้น เขารับไม่ได้กับการที่คุณ ไงอะลดทอนความรู้สึก เหมือนเขาไม่สำคัญกับคุณลงอะเขารับไม่ได้อะตอนนี้สิ่งที่เขาคิดคือเขามองว่าคุณอะ ไม่ให้ความสำคัญเขาเลย เป็นใครก็ไม่รู้ในชีวิตของคุณรับไม่ได้ รับไม่ได้ และสิ่งที่คุณนิ่งไปเนี่ยก็คือ จบจริงเหรอ จบจริงเหรอแต่ฉันอยากกลับมานะ1ถ้วย8ดาบแต่จะไม่ทำอะไร เพราะเขาต้องการอยากจะรู้ว่า จริงๆแล้วเขายังมีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณอยู่ไหมโดยการที่เขาจะดูจากการที่คุณแสดงออกต่อเขา ซึ่งในมุมเขาก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่าคุณจะแสดงออกแต่เขายังมีมองโลกในแง่ดีจากอดีตที่ผ่านมาเข้าใจไหมจากอดีตที่ผ่านมาว่าคุณก็เป็นคนที่แคร์เขาเยอะเหมือนกันบางคู่บางเคสอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือสถานการณ์ความถูกต้องตามจารีตประเพณีเข้ามาถูกมาเกี่ยวข้องด้วยทำให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปได้ยากนะคะดังนั้นถามว่า ไม่เคยลืมคุณเลยอ่ะโอ้เจวิลยังอยากไปต่ออยู่เสมอนะถ้าถามว่าเขา ยังส่องตามติดชีวิตคุณอยู่ไหมเร็วๆนี้ก็ยังส่องอยู่เลยนะคะยังเช็คดูยังดูนู่นดูนี่ไม่เคย move on ไปจากคุณได้หรอกแต่ให้ทำอะไรไหมก็ทำไม่ได้อาจจะมาจากสาเหตุที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดที่ผ่านมานะคะคุณก็ย้อนกลับไปฟังใหม่ไม่ทวนแล้วแค่จะตอบว่าเขาส่องคุณอยู่ไหมก็ยังส่องยังตามติดชีวิตคุณอยู่เรื่อยๆดูเรื่อยๆอยู่เลยเนาะโอเคก็จบให้ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมเมถุนตุลกุลธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกราศีพิจิกราศีพฤษภราศีมังกรได้นะคะเป็นดวงแบบโดยรวมอย่าซีเรียสกับผลการทำนายขำๆก็พอนะคะสนุกสนานในการดูก็พอนะไม่ต้องซีเรียสอยากรู้ว่าดวงนี้ดวงคุณไหมมาดูดวงส่วนตัวดีกว่าสนุกกว่านะคะชัดกว่าและอีกอย่างหนึ่งก็ถ้าใครสนใจลงคอร์สเรียน add ไลน์ Official สอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เนาะก็ของแถมอะไรเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอาจารย์จะไม่สอนแค่ในตำรานะยังมี trick เทคนิคอย่างอื่นสอนอีกแต่มันก็ต้องดูตามหน้างาน <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะมันเยอะอ่ะมันเยอะอ่ะมันเห็นอะไรตรงนั้นก็จะสอนตรงนั้นเลยไม่มีกักนะคะถ้าสนใจลงคอร์สเรียนสอบถามรายละเอียด add ไลน์มาได้เนาะหรือต้องการจองคิวดูดวงส่วนตัวก็ พิมพ์19อีกครั้งเพื่อจองคิวดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ได้โดยตรงได้เลยอาจจะติดขัดอะไรบ้างนะว่าอาจารย์ทั้งสอนข้อแรกทั้งสอนด้วยทั้งเรียนด้วยนะคะอาจารย์ก็เรียนสายด้านอื่นเข้ามาด้วยเพื่อการพัฒนาตัวเองการลงทุนกับตัวเราเองนะคะอย่าคิดว่ามันจะขาดทุนไม่มีวันขาดทุนการลงทุนกับตัวเราเองอะลงไปเท่าไหร่เราได้กลับมาเป็นร้อยเท่าพันเท่า การเจริญเติบโตการพัฒนาตัวเองอย่าเสียดายกับการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะลงคอร์สไปเลยคอร์สอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องคอร์สอาจารย์นะคอร์สทุกอย่างที่คุณมองว่ามันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น เป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นไปกว่าเดิมมีจิตวิญญาณที่สูงขึ้นลงมันไปเลยนะคะตรงนั้นจะเป็นการเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกความมั่งคั่งกลับมาหาตัวคุณในอนาคตแน่นอนอันนี้ประสบการณ์โดยตรงจากอาจารย์นะคะก็สนุกสนานกันไปเนาะโอเคขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะ